การปักครับ มาดูสูตรผู้ชายเท่ๆบ้างครับ
น่าจะเป็นของอาข่า
นี่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แสดงแบบโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ อ่านี่
โอ้โห
จากน้องกองพิธีครับ
เป็นสูทที่ใส่แล้วเท่มากนะคะ
เท่มากเท่มากครับ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายจะต้องใส่แบบนี้
ใช่ครับท่านวัฒนธรรมท่านชอบมากครับ
<laughs> ค่ะ
มาเลยครับโหนี่ครึ่งทางนะครับ ชุดเราเยอะมากๆ
โอ้ดิฉันดิฉันชอบเครื่องหัวมากเลยค่ะ
มีความเท่ครับมีความเป็นชนเผ่า
จัดเต็มมากเลย
ชาวอาข่าครับ
ชาติพันธุ์อาขานะคะ ยังคงเป็นนายแบบค่ะโอ้โห
เราได้รับเกียรตินะครับ จากนายแบบนางแบบกิติมศักดิ์หลายท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดรอนงศรีสิทธิสมาน ประธานชมรมรักผ้าล้านนาเชียงรายนะครับ ท่าน ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ท่านพิสันจันศิลป์นะครับ และวันนี้ท่านไม่ได้มาคนเดียวครับ ท่านมากับภรรยานะครับ นี่ครับขอเสียงปรบมือกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย
นี่ค่ะ
โอ้โหดูชุดท่านนี่ครับ สุดยอดจริงๆโอ้โห
ท่าน
ท่านมากับภรรยาครับ คุณวราพรจันศิลป์ครับ
ค่ะ
ชุดนี้เรียกว่าเป็นชุดพิเศษเพราะว่ามาจากผ้าทอที่ทำจากเศษด้ายครับ
โอ้โห สุดยอดมาก ค่ะเป็นเศษได้แต่สามารถนำมารวมกันให้กลายเป็น
เศษ มาท่านมากับภรรยานะครับนี่ฮะท่านโชว์อีกสักรอบนะครับ สวยมากชุดนี้
ค่ะท่านนี้ท่านพลังงานจังหวัดเชียงรายนะคะท่านสายทานประสงค์ความดีค่ะ
โอ้โหสวยมากขอบคุณนะครับท่านพลังงานจังหวัดครับ
โอ้โห สวยงามชุดสวยมาก
กับชุดที่เขา เขาได้ออกแบบชุดด้วย และตามมาด้วยผอ.ขวัญครับผอ.จากกลุ่ม กลุ่มบริหารกลุ่มยุทธศาสตร์ครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดครับ
โอ้โหท่านจะจำไม่ได้เลยค่ะผอ.
และตามมาด้วยผอ. ตู้ตาครับจากกลุ่มบริหารครับ
โอ้โห
ดูชุดที่ตู้ตาใส่อันนี้ออกไปสั่งให้เขาทำแบบนี้เลย
ค่ะ
และตามมาด้วยผอ.
แต่ละชุดก็ออกแบบได้ผอ.
เบนครับ ผอ.
เป็นค่ะ
วันนี้เราตามแบบว่าคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ มาอยู่เรามีน้องๆเยาวชนด้วย
ค่ะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะผอ.เบนมีลูกชายตามติดมาด้วยค่ะ
มากับลูกชาย สุดยอดจริงๆเลยผลงานสวยๆนั้นเลยครับ นี่ชุดนี้ก็สวยมากเลย
โอ้ชุดนี้เก๋มากเลยค่ะ
เก๋มากเก๋มากครับ โอ้โหมีแต่คนเท่ๆนั่นเลยครับผม
นี่เราจะได้เห็นแฟชั่นนะคะหลากหลายที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย
ได้ให้การสนับสนุนและผลักดันให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายได้มีความรักในความเป็นผ้าไทยของตนเอง
ค่ะ ดิฉันชอบกระเป๋ามากเลยอ่ะเป็นเซ็ตเดียวกันกับเสื้อผ้า
กระเป๋าเท่มาก มาเลยครับ โอ้โห
ชุดนี้จองได้เป็นแม่อุ้ยเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับ ท่าน
ท่านจะได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเจ็ดสิบชีวิตค่ะสำหรับนายแบบและนางแบบ
ท่านดรอนงศรีครับ เป็นท่านเป็นผู้นำสตรีที่เรียกว่ามีใจรักในผ้าไทยนะครับ
ค่ะเห็นท่านแต่ละงานท่านจะสวมใส่ผ้าไทยได้อย่างสง่างามมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ท่านซื้อสะสมผลงานของชิ้นสุดท้ายของแตงโมไว้ คือคุณพัชระแบนได้ออกแบบกับชาวบ้าน
ค่ะ
ทอโดยป้าออนนะฮะเป็นคนทอ ท่านก็เลยซื้องานชิ้นนี้เอาไว้เป็นที่ระลึก
นี่เราได้เห็นการรวมตัวของนายแบบนางแบบนะคะกว่า เจ็ดสิบ ชีวิตในชุดที่เป็นผ้าทอมือนะคะ ผลงานการออกแบบแล้วก็การผสมผสานความเป็นชาติพันธุ์ของจังหวัดเชียงราย
ผม ผมประทับใจกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดมากๆนะครับ
ค่ะ เชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
ครับประทับใจกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
เราจะให้ทุกชุดนะคะได้โชว์ด้านบนเวทีให้กับทุกท่านได้เห็นอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าเห็นแล้วอยากจะสวมใส่ทุกชุดเลยนะคะ น้องๆตัวเล็กๆด้านหน้าเลยค่ะ
และปิดท้ายด้วยผู้ที่อยู่เบื้องหลังของงานในครั้งนี้ เพ็ญศรีอรวรรณกิติทัศน์หทัยรัตน์มูลสาร จุฬาภรณ์คำปิ่น เพชรพัชระแบน